ภาพว่าวช่างเจ๋งเมืองอุบลนะครับ ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกันทักทายกันเด้อครับ กับบ่าวเจ๋งคนอุบลครับผม ครับ มื้อนี้ผมสิมารีวิว โตไม้ครับ ที่จะใช้ในการเฮ็ดปีกว่าวนะครับเนาะ งานรายละเอียดครับว่าเป็นจั่งใดเนาะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งครับ หลังจากที่ผม เหลาแล้วล่ะครับนี่นะครับปีกจุฬาครับ นี่คือจุดผ่าศูนย์กลางครับ นี่นะครับ ตั้งไว้ประมาณ 13 มิลนะครับ 13 มิลครับ เหลากับไปทั้งสีกลมนะครับสำหรับงานชุดใหม่ครับผมค่อนข้างสิเนียบครับ ครับ ตามไม้ครับตามความหนาของไม้นะครับเนาะ หนาหลายก็บ่ดีครับ ปีกแข็งหลายก็บ่ดีครับ จุฬาครับ เวลาขึ้นมันดิ้นครับ ครับ นะครับตามงานนะครับเนาะครับ เดี๋ยวมามึงครับ เดี๋ยวผมจะกงให้มึงนะครับเนาะ นี่ก็หลังที่เฮาจากเข้าเหลาแล้วนะครับ ปีกกะประมาณนี้นะครับ ปีกว่าวผมครับ ในการเดี๋ยวมึงนะครับนี่คือเหลาแล้วนะครับนี่ เราต้องสลับไปสลับมานะครับมึงว่าปีกซ้ายขวา ฝั่งใดแข็งกว่ากันครับนี่ครับ ฝั่งใดอยากแข็งกว่าครับ นี่นะครับเนาะ ปีกค่อนข้างสิเป๊ะอยู่นะครับ นี่ก็เป็นไม้ไผ่สีสุกนะครับ ที่เฮ็ดขึ้นมาครับ นี่คือขั้นตอน ในการ เฮ็ดปีกนะครับเนาะ ครับ ประมาณนี้นะครับงามก่อนที่ผมจะมัดขึ้นโครงนะครับ เป็นจั่งใดเนาะครับ หลังจากที่ผม เหลาแล้วล่ะครับนี่นะครับปีกจุฬาครับ นี่คือจุดผ่าศูนย์กลางครับ นี่นะครับ ตั้งไว้ประมาณ 13 มิลนะครับ 13 มิลครับ เหลากับไปทั้งสีกลมนะครับสำหรับงานชุดใหม่ครับผมค่อนข้างสิเนียบครับ ครับ ตามไม้ครับตามความหนาของไม้นะครับเนาะ หนาหลายก็บ่ดีครับ ปีกแข็งหลายก็บ่ดีครับ จุฬาครับ เวลาขึ้นมันดิ้นครับ ครับ นะครับตามงานนะครับเนาะครับ เดี๋ยวมามึงครับ เดี๋ยวผมจะคงให้มึง หลังจากที่เราเหลาเสร็จแล้วนะครับ สภาพตัวว่าวก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ งานไม้ไผ่ครับ ขนาด 160เซนติเมตรครับ ประมาณนี้นะครับ ครับ การเก็บงานรายละเอียดอะไรทุกอย่างนะครับ ตัวว่าว ประมาณนี้นะครับ งานนะครับ มัด นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ครับ สำหรับตัว 160 เซนติเมตรครับ ใครชื่นชอบตัวนี้คลิปนี้ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นสักหนึ่งกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ครับผมสำหรับงานไม้ไผ่ครับผม ตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็เป็นงานไม้ไผ่เหมือนกันครับ โครงดำครับผม เอกลักษณ์ช่างเจ๋งคือโครงดำนะครับ สำหรับตัวนี้ อยู่ที่ขนาด2 เซน 2 เมตรนะครับ นะครับ ตัวนี้ครับจัดว่าเด็ดเลยครับ สภาพตัวว่าว2 เมตรครับ ซึ่งเป็นขนาดใหญ่ครับ ความสูงประมาณ2เมตร50เซนติเมตร โดยประมาณครับ นี่นะครับ โครงดำครับ สมมติถ้าตัวนี้ทาเป็นโครงสีดำก็จะรูปร่างหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ เค้าโครงครับ ก็จะชัดครับ คมชัดเวลาติดผ้าครับ นี่คือเอกลักษณ์ช่างเจ๋งครับ งานไม้ไผ่โครงดำครับผม ครับการมัดก็ประมาณนี้นะครับ ครับ การมัดการเก็บงานอะไรทุกอย่างครับผม ครับ ครับผม รวมๆก็ประมาณนี้นะครับ ใครชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังให้ใจให้บ่าวเจ๋งคนอุบลสักหนึ่งกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ คลิปรีวิวตัวว่าว ขนาด 160 เซนติเมตรครับ ระหว่างงานไม้ไผ่ทั้งสองตัว แต่ต่างกันคือ โครงดำและก็โครงไม้ธรรมชาตินะครับ ครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับผม